กับที่อยุธยาไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยนะครับคุณครูผู้ชายคนหนึ่งฮะ พาลูกสองคนไปตามง้อเมียตัวเองแต่ปรากฏว่าเมียบอกไม่เอาแล้ว ง้อไม่สำเร็จ ชายคนนี้ที่เป็นคุณครูเนี่ย เอาปืนกระหน่ำยิงเมียและพ่อตาจนเสียชีวิตต่อหน้าลูกสองคน แล้วยิงเป็นสิบนัดคุณผู้ชมฮะ ไปดูวงจรปิดวินาทีเกิดเหตุกันหน่อยฮะ
ไก่ยัง ใช่แล้ว ยิงเลยนะ ยิงไงนะ ใช่ใช่ โหรัวเลย ใช่ รัวเลยเนาะ ครับ ซ้ำอีกนัดหนึ่ง โอ้ยจริงๆเลยนะที่นัดเนี่ย
ที่เห็นเสียงอื้ออึงเนี่ยนี่คือเสียงปืนดังรัวๆเลยนะครับที่ลานจอดรถวัดเจ้าปลุกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผู้ก่อเหตุคือครูหนึ่งหรือว่านายโชคชัยอายุสามสิบเจ็ดปีครับก่อเหตุยิงนายนิพนธ์อดีตพ่อตาและนางดารณีหรือว่าครูนิวอายุยี่สิบเก้าปีอดีตภรรยาเสียชีวิตคารถคันนี้ดูสิฮะ กระสุนนี่ เต็มรถเลยนะฮะ รถพรุนนะครับต่อหน้าลูกสองคนเย็นเมื่อวานคุณครูนิวอดีตภรรยาเนี่ยถูกยิงเข้าที่หัวคอหัวไหล่แขนหลายนัดส่วนพ่อตาถูกยิงที่หัวหลายนัดและแขนซ้ายเสียชีวิตอยู่ในรถซึ่งมีรอยถูกยิงรอบคันแล้วเนี่ยฮะ รอยเลือดเต็มรถไปหมดเลยนะครับนอกจากนี้ยังมีชาวบ้านถูกลูกหลงไปอีกหนึ่งคนกระสุนเฉี่ยวหัวไหล่ได้รับบาดเจ็บ คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยครูนิวมาสอนเต้นแอโรบิก มากับคุณพ่อ ขณะที่กำลังจะกลับครับครูหนึ่งซึ่งเป็นอดีตสามีก็ขับรถมาจอดขวางหน้าแล้วก็อุ้มลูกชายอายุสองขวบกับสี่ขวบลงมาง้อแต่ครูนิวไม่คุยด้วย ขึ้นไปบนรถจะขับกลับบ้านเท่านั้นแหละฮะครูหนึ่งก็เอาปืนกระหน่ำยิงพ่อครูนิวก่อนแล้วก็หันมายิงครูนิวจนเสียชีวิตจากนั้นก็อุ้มลูกสองคนขึ้นรถขับหลบหนีไปโอ้คุณผู้ชมลองนึกดูนะฮะเด็กสองคน ต้องเห็นพ่อตัวเองเนี่ย เอาปืนมายิงแม่ตัวเองจนเสียชีวิตมันจะติดตาเด็กไปขนาดไหนสภาพจิตใจของเด็กสองคนจะเป็นอย่างไรอย่าลืมนะฮะสองขวบสี่ขวบเนี่ย เขารู้แล้วนะโดยเฉพาะคนสี่ขวบเนี่ย พูดได้แล้วนะฮะ ล่าสุดครับตำรวจตามไปจับครูหนึ่งแล้วฮะ ที่บ้านในพื้นที่ผักไห่หลังจากที่พาลูกสองคนไปฝากไว้กับพ่อแม่ตัวเอง แล้วคุณผู้ชมดูนะ ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอฮะครูหนึ่งเอาแต่ร้องไห้ พร่ำเพ้อพูดว่าเมียผมตายแล้วเมียผมตายแล้ว จนแม่ของครูหนึ่งเนี่ยต้องเข้าไปช่วยซับน้ำตา แล้วบอกกับตำรวจว่าลูกชายเครียดเก็บกดกดดันหลังถูกฝ่ายหญิงหยามศักดิ์ศรีครับ
เมียผมตายแล้ว เขารักเมียเขายิ่งกับอะไร แต่ตามที่ว่าโดนด่าทั้งพ่อตาแม่ทั้งพ่อตาทั้งเมียด่าสวนมา
ตายแล้ว เออเราพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
พ่อตาทั้งเมียด่ามาไปเจอแล้วด่าไปรับลูกไปหาลูกเท่านั้นแหละเขาด่าย้อนมา โทรมาบอกฉันว่าเนี่ยแม่เขาด่าหนูจะเอายังไงแล้วบอกใจเย็นๆกลับมาบ้านเรา
เออมึงพูดไปปล่อย
กลับมาบ้านเราปล่อยมันเดี๋ยวหลังเราค่อยนั่นใหม่
กำตัวเองปล่อยมัน
สะสมไง
กี่ปีกี่ปีมึงทรยศกูกี่ป
โดนแล้ว แล้วมีมีผัว
ี
เออเนี่ยฮะคือ คือแม่ของคนก่อเหตุก็คือครูหนึ่งเนี่ยพยายามจะบอกว่าเขานี่รักเมียเขามากนะแต่คนก่อเหตุก็บอกแม่ไม่ต้องพูด แล้วก็บอกว่ามึงเนี่ยทรยศกูกี่ปีกี่ปี คือยังไม่ชัดนะฮะว่าที่พูดมาเนี่ยเรื่องอะไร แล้วอดีตภรรยาของคุณเนี่ยเขาก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยนะฮะเขาก็พูดอะไรไม่ได้นะครับ ต่อให้มีปัญหาอะไรกันมาเนี่ยวิธีการแบบนี้ไม่ใช่การแก้ปัญหาเลย แล้วลูกคุณจะยังไงล่ะ คุณไปยิงเมียตัวเองก็คือแม่เด็ก แม่เด็กตายไปแล้วอ้าวเด็กขาดแม่คุณเป็นพ่อเด็กคุณไปยิงเขาคุณก็ต้องติดคุก เนี่ยฮะแล้วลูกคุณน่ะ ยังไงอ่ะ พ่อแม่ไม่เหลือเลยฮะทีนี้ ตำรวจก็คุมตัวครูหนึ่งนะครับมาสอบปากคำที่สภ.โรงช้าง ผู้การจังหวัดอยุธยาบอกว่า ทั้งคู่เนี่ยเป็นสามีภรรยากันมีลูกด้วยกันสองคนหย่าร้างกันแล้วก็กลับมาคบกันในหลายครั้ง ซึ่งผู้ก่อเหตุเคยถูกจับในคดีที่จะลอบยิงเมียตัวเองมาแล้ว เมื่อปีหกสี่ ส่วนการก่อเหตุครั้งนี้เกิดจาก แม้ว่าจะเลิกไปหย่าร้างไปยังหึงหวงภรรยาอยู่ประกอบกับครูหนึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้า ต้องกินยาตลอด พอไม่ได้กินยาก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ รอบนี้ตั้งใจจะมาง้อแต่มีปากเสียงกันก็เลยกลายเป็นข่าวเศร้าครับ
ก็เอาลูกไปหา รถพ่อแฟนเพื่อให้ขึ้นรถแม่ปรากฏว่า เอ่อแม่ไม่ยอมเปิดประตู นั่นนะก็ฟิวฟิวขาดเขาบอกงี้แล้วก็เดินมาเอาปืน เดินปืนที่รถ กระชากลำกล้องแล้วก็ยิงก็น่าจะมีเรื่อง ที่เขา อึดอัดกันมานานเรื่องโมโหนี่แหละแต่ผู้หญิงก็เห็นบอกผู้หญิงก็ มีแฟนเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆถ้าจริงเราไม่รู้ว่าเยอะหรือไม่เยอะแต่คำบอกเล่าของเขาเขาก็
นี่ฮะ ล่าสุดครับตำรวจคุมตัวครูหนึ่งส่งฝากขังศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับแจ้งข้อหาหนักก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดเกี่ยวกับพรบอาวุธปืนเจ้าตัวเนี่ยขอใช้สิทธิ์ไม่ทำแผนแต่ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาทีนี้ระหว่างที่นำตัวขึ้นรถคุมขังนักข่าวช่องวันของเราครับพยายามสอบถามถึงสาเหตุนะแต่ว่าครูหนึ่งเนี่ยฮะ ก็ไม่ตอบอะไรนะ เดินขึ้นรถคุมขังไปนะครับ ขณะที่ฝั่งญาติของผู้ตายครับวันนี้เดินทางไปรับศพครูนิวและคุณพ่อไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดคูดีทองที่อยุธยา
ขู่ขู่ว่าจะล้างครัวเมื่องานศพย่า
เราเจอท่านนี้ครับ
ครูบอกว่า
คือป้าของครูนิวบอกว่าเสียใจมาก
เพราะว่าเขาเขามีเรื่องกันมาตั้งนานแล้วที่หย่าหย่าแล้วมีเรื่องกันตลอดเขาเขาเขาเป็นคนขี้หึง
ต้องมาสูญเสียทั้งน้องชายและหลานสาวพร้อมกันถึงสองคน ยืนยันว่าไม่ให้อภัยผู้ต้องหานะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผู้ต้องหารายนี้เนี่ย
หึงหึงร้าย หึงทุบทุบตี ทีนี้ครูนิวบอก
โมโหง่าย ชอบใช้ความรุนแรง ขี้หึงแบบไม่มีเหตุผล
ขู่ว่า
ตบตีภรรยาหลายครั้ง เห็นทีไรมีรอยเขียวเป็นจ้ำตลอด แล้วเคยใช้ปืนตบหัวพ่อตาหัวแตกมาแล้ว มีปัญหากับทุกคนในครอบครัว ถึงขนาดที่ว่าเคยขู่ว่าจะยิงยกครัวอยู่แล้ว ซึ่งญาติญาติก็หวาดระแวงว่าถ้าผู้ก่อเหตุได้ประกันตัวเนี่ยเดี๋ยวเขา จะตามมายิงล้างครัวแบบที่เคยพูดฮะ
ขู่ขู่ว่าจะล้างครัวเมื่องานศพย่า ปีกว่าๆเพราะว่าเขาเขามีเรื่องกันมาตั้งนานแล้วที่หย่าหย่าแล้วมีเรื่องตลอดเขาเขาเป็นคนขี้หึงหึงหึงร้าย หึงทุบทุบตีค่ะ อันนี้ครูนิวบอก
หลายคนก็ถามถึงเด็กสองคนนะครับสองขวบกับสี่ขวบจะอยู่อย่างไรเอาเป็นว่าตอนนี้อยู่กับคุณย่านะฮะเพราะว่าทางฝั่งแม่เด็กเนี่ยคุณยายก็เพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อสองปีก่อนคุณตาก็มาโดนยิงจากเหตุการณ์นี้คุณแม่ก็มาโดนยิงจากเหตุการณ์นี้ พ่อก็ต้องไปติดคุก ตอนนี้เหลือย่าก็ต้องอยู่กับย่าไปก่อนแล้วกันนะครับแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ